หวังที่จะ ทำประตูเพิ่มนะครับ ทั้งฝั่งของหนองมะค่าแล้วก็ เขาพระนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นฟุตบอลประถมสายบีนะครับ ระหว่างเขาส้มพบกับระฆังทอง ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับลงวอร์มร่างกายที่บริเวณด้านข้างสนามได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในคู่ ที่บริเวณลานจอดรถด้านข้างของตลาดนัดนะครับ รวมทั้งลานวัดก็สามารถจอดได้นะครับ แต่บริเวณถนน รวมทั้งด้านข้างของถนน ของสนามฟุตบอลนะครับ ไม่อนุญาตให้จอดนะครับ
พี่ฝนไม่ได้บอลเลยสักลูก
เนื่องจากวันนี้มีการแข่งขันของนักกีฬาหลายชนิดนะครับ แล้วก็นักกีฬารวมทั้งคุณครูที่ติดตามนะครับ มีจำนวนมากนะครับ จราจรแล้วก็อุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยนะครับ
พี่ฟอนเร็วพี่ฟอนเร็วพี่ฟอนพี่ฟอนเร็วพี่ฟอนเร็วพี่ฟอนได้เร็วพี่ฟอน พี่ฟอนลุกแล้วพี่ฟอนลุก
ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนโรงเรียนบ้านหนองตะพุนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ รวมทั้งตลอดทัวร์นาเมนต์นะครับ ไล่กรีนบัสนะครับ คุณชานนท์ปราวิริยะบริษัทสุภาศิราชาพันตำรวจโทวิกัสจิตรัตน์ ผู้ใหญ่สมนึกอิ่มหนู คุณทวีมีทรง ผู้ใหญ่น้ำอ้อยบุญราชและชุมชนหมู่3ตำบลเกษมผู้ใหญ่ธีรพงษ์นุชแพรและชุมชนหมู่10ตำบลธรรมเสน ผู้ใหญ่สมชายจันทรและชุมชนหมู่4สำหรับการแข่งขันกีฬานะครับทั้ง ทุกชนิดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล อนุบาลนะครับวอลเลย์บอลทั้งสองสนาม รวมทั้งเซปักตะกร้อนะครับ เราก็จะทำการแข่งขันกันนะครับ 8:30 น.นะครับสำหรับกีฬาเปตอง และในวันที่ 9 นะครับวันจันทร์ที่ 9 จะเป็นการแข่งขัน กรีฑาชายฟุตบอลหญิง รวมทั้งฟุตบอล นะครับ ทุกท่านสามารถร่วมชมร่วมเชียร์ได้ที่บริเวณสนามกีฬาของโรงเรียนบ้านหนองพระพุทธครับ
เร็วเร็วเร็ว
เอาละครับท่าน
เร็วไปก่อนเร็ว
ผู้ตัดสินนะครับเป่าเรียกนักกีฬาทั้งสองทีมไปสู่สนามแล้ว
เร็ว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  เร็ว
พร้อมเริ่มในครึ่งหลังครับ
โอ้ยพี่ฟอนเร็วพี่ฟอนเร็ว พี่ฟอนจะกัดโอ้ยเกือบไปแล้ว
ได้ทำเกมขึ้นไปครับโดยหมายเลข 17 เปิดให้เพื่อนที่บริเวณกองกลาง เพื่อนคืนหาเพื่อนครับรับมาที่หมายเลข 5แหมรับบอลยัง แต่ก็ตามไปเก็บได้ครับ ทะลุขึ้นไปครับมีกองหลังของ เขาพระมาสกรีนไว้ บอลเด้งออกหลังไปครับ เป็นลูกเตะมุมของหนองมะค่า เอาละครับโค้ชสั่งบอกขึ้นไปเลยครับเอาประตูให้ได้
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
นะครับเป็นลูกนะครับเอาขึ้นมาถึงไหมเนี่ย
เหนื่อยไหมครับอะ ไหนดูดิดูหน้าดิโอ้โห
หลุดไปหมดเลยครับ แต่ก็ยังตามเก็บได้ครับกับผู้เล่นของหนองมะค่า
นักกีฬา โอ้
นะครับเปิดขึ้นมาแต่ยังติดผู้เล่นของ
เก่งมากเลย เก่งมาก
เขาพระนะครับ เขาพระพยายามสวนขึ้นไปครับแต่โดนถึงเองโดยหนองมะค่าครับ
โอ้
หนองมะค่าหัวยาวขึ้นไปแต่ติดผู้เล่นของเขาพระครับ บอลมาที่หมายเลข 9 แต่มีผู้เล่นของหนองมะค่ามา
พี่ปอนพลังครูไป
ไล่สกัด